ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ถึงวาระ จะขึ้นปีใหม่ ข้าพเจ้าขอส่ง ความปรารถนาดี มาอวยพร แก่ท่านทุกๆคน ให้มีความสุข ความเจริญ และความสำเร็จ สมประสงค์ ในสิ่งที่ปรารถนา ความปรารถนาของทุกๆคน คงไม่ แตกต่าง กันนัก คือ ต้องการให้ตนเอง มีความสุข ความเจริญ และให้บ้านเมือง มีความสงบ ร่มเย็น ในปีใหม่นี้ จึงขอให้ท่านทั้งหลาย รักษาสุขภาพ กายสุขภาพจิต ให้สมบูรณ์แข็งแรง เพื่อให้ สามารถปฏิบัติ หน้าที่ ได้เต็มกำลัง ข้อสำคัญ จะคิดจะทำสิ่งใด ให้นึกถึง ส่วนรวม และความเป็นไทย ไว้เสมอ งานของตน และ งานของชาติ จะได้ดำเนินก้าวหน้าไป โดยถูกต้อง เที่ยงตรง ไม่ติดขัด และ บรรลุถึง ประโยชน์ เป็นความสุข ความเจริญ และความสงบร่มเย็น ดังที่ทุกคน ตั้งใจปรารถนา ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์